เด็กๆมันไม่ให้ราคาเลยนะวันนี้นะ ถ้าใครติดตามดูนะ จะเห็นว่าเด็กๆมันไม่ให้ราคาเลยว่ะ ขนาดรัฐมนตรีนะครับ เด็กๆมันไม่สนใจด้วยนะมันไล่อย่างหมูหมานะครับ ม็อบเด็กวันนี้นะเขา control ม็อบเขาได้ดีมากครับ เวลามีตำรวจมาถ่ายรูปเอ้ย มีคนมามุงครับวันนี้สิ่งที่ผมรำคาญมากสุดคือฝูงนักข่าว มึงจะไปทำเหี้ยอะไรเยอะแยะนะครับ นะผมเห็นสื่อทุกช่องนะเกะกะมากบังเด็ก เป็นอุปสรรค นะครับไปทำข่าวนะ สื่อส้นตีนเหล่านี้นะมึงทำข่าวไปมึงก็ไม่ออกมึงจะไปทำทำเหี้ยอะไร ในข่าวแม่งเยอะมาก นะครับอาศัยความเป็นนักข่าวไปเกาะอยู่นะครับขอบเวทีเพื่อจะ บันทึกข่าวอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า พอมันนึกถึงโลกความเป็นจริงมึงจะไปกันทำเหี้ยอะไรเยอะแยะ เพราะจริงมันก็มีอยู่ไม่กี่ช่องทางที่เขาถ่ายทอดอยู่แล้ว ความจริงพวกมึงไม่ควรจะไปด้วย เพราะมึงไปมึงก็ไม่ออกข่าวอ่ะ รู้สึกว่าวันนี้หนึ่งอันดับแรกสื่อเนี่ยคืออุปสรรค เกะกะ เยอะแต่ไร้คุณภาพ นะครับ แล้วยังมีโลโก้เอามาเลื้อนไปอยู่ด้วยไอ้ช่องส้นตีนนี่มึงจะไปทำเหี้ยอะไรมึงไปนู่นมึงไปลุงพลนู่นไปนะมึงไปเจาะข่าวลุงพลต่ออย่าเสือกเสลอกับเรื่องของเด็กก็เลยเพราะมึงไม่เคยออก เออนะครับ อ่ะพอสักพักหนึ่งนะครับ ก็มีเสียงว่ามีรัฐมนตรีมาเว้ย ผมอ้าวรัฐมนตรีออกมาเว้ย มันจะจบลงยังไงวะ แล้วจะออกมาทำไมวะเด็กๆจะ control ยังไงนะในเมื่อวันนี้เด็ก กำลังเจอกับรัฐมนตรีที่มีความเก๋า แล้วผมก็เชื่อวันนี้ที่รัฐมนตรีออกมานะเฮ้ยแม่งเก๋าเว้ย ที่มันออกมาเพราะมันจะอาศัยความเก๋า เก๋าที่จะออกมาจะชิงซีนเด็กนะคุณรู้ไหมครับ วันนี้ผมอ่านนะผมอาจจะผิดก็ได้นะแต่ผมมองว่าวันนี้การที่รัฐมนตรีออกมาเนี่ย เดาเห็นตอนแรกนะก็คงคิดว่าออกมาเพื่อจะอาศัยความเก๋าอาศัยความเป็นผู้ใหญ่ นะครับแล้วท้ายสุดก็จะชิงซีนเด็กแล้วก็อาจจะ ขึ้นไปจับไมค์เด็ก แล้วก็ถือโอกาสนี้ในการเกลี้ยกล่อมเด็ก หรืออาจจะมีการเจรจากันอะไรต่างๆนะผมก็ดูว่าเด็กๆนี้ จะรับมือกับรัฐมนตรีได้ยังไงนะคิดดูนะเด็กนะเด็กมัธยมนะครับ มัธยมปลายนะครับ จะรับมือกับรัฐมนตรีที่มีความเก๋า นะความกล้าในชีวิต เป็นอดีตหัวหน้าม็อบเป็นแกนนำม็อบ นะครับ เป็นเคยเป็นผู้นำฝูงชนนะ เด็กๆเหล่านี้จะสามารถรับมือกับรัฐมนตรีได้หรือเปล่า ลุ้นมากเลยนะ ผมว่าเด็กต้องเสร็จแน่เลย แต่ผิดคาดเว้ยเฮ้ย เด็กๆมันไม่ให้ราคาเลยนะวันนี้นะ ถ้าใครติดตามดูนะ จะเห็นว่าเด็กๆมันไม่ให้ราคาเลยว่ะ ขนาดรัฐมนตรีนะครับ เด็กๆมันไม่สนใจด้วยนะมันไล่อย่างหมูหมานะครับมันไม่ให้ราคาเลยนะ เออ นะครับจะพยายามแทรกเข้ามานะครับ จะเข้ามาตรงจุดที่เป็นบริเวณที่หน้าเวทีที่เด็กๆปราศัยเด็กๆมันไม่ให้ราคาว่ะ มันไล่เฉยเลยผมตกใจเอ้ยมันเจ๋งว่ะ ไม่บอกถ้าจะฟังไปต่อแถวต่อท้ายนะครับ นะครับ เด็กๆมันบอกวันนี้มันมาไล่มันไม่ได้มาคุยมาไล่มันไม่สนใจหรอกจะมาไม่มา เขามาเพื่อจะมาไล่ครับ เห็นไหมครับเด็กบอกถ้าจะฟังก็ไปต่อท้าย แล้วขอทางนะครับขอทางรัฐมนตรีหน่อยครับแล้วนะรัฐมนตรีโผล่มาเนี่ยอยู่หลังเวทีนะ เด็กมันไล่นะ ไล่ไปต่อแถว อย่าแซงคิวนะครับ ถ้าจะฟังก็ไปต่อแถว วันนี้นะผมดูหน้ารัฐมนตรีกับทีมงานนะห้อมล้อมนะทำตัวไม่ถูกนะครับ นะครับจะกลับก็เสียฟอร์ม จะไปต่อก็ไปไม่ได้ครับ นะครับท้ายสุดก็ ก็ต้อง พยายามเดินมานะมากลางกลางกลางแถวนะครับคุณเห็นไหมครับถ้าเกิดใครติดตามผมนะว่าพยายามจะม้วนกลับมาแล้วก็เข้ากลางครับเด็กมันก็ไล่ต่อนะครับให้ไปต่อทางด้านหลังนะครับ แต่ท้ายสุดรัฐมนตรีก็หลุดเฟรมออกไปเด็กมันก็ทำกิจกรรมมันต่อ โดยไม่สนใจไม่ให้ราคา นะครับวันนี้เขามาเขาไม่ได้มาเจรจาอะไรเลยเขามาไล่เขาบอกเขามาไล่ นะครับจะออกมาทำไมถ้าจะมาฟังเขาพูดก็ไปต่อแถว โอ้โหนะถือว่าวันนี้ เป็นการรับมือที่ดีมากเลยครับ ผมยังคิดว่าเออท้ายสุดพอรัฐมนตรีมาก็เจรจากัน แต่ท้ายสุดรัฐมนตรีก็ขอพูดอะไรนิดหน่อยใช่ไหมครับ ก็จะคว้าไมค์จากเด็กแล้วก็พูดน้ำไหลไฟดับ อ้างเหตุผลสารพัดใช่ไหมครับแต่ท้ายสุดวันนี้เด็กมันไม่ให้ราคานะครับหมดท่าเลยนะครับ